เอาละครับผมสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้พบกับ อีเคอร์ นะครับผมหลังจากหายไปนานนะครับ คือแบบว่าที่เราหายไปเนี่ยเพราะว่าผมมีงานนะครับ แล้วก็ช่วงสภาพอากาศฝนเลยก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ และที่สำคัญนะครับผมคือฝนมันตกนะครับ แล้วก็ที่ไม่ได้ไปไหนตอนไหนเนี่ยมันติดจากอากาศมัน ติดไอ้นี่ครับผมมันมีโควิดไงแล้วก็เราไม่กล้าเดินทางไปถ่ายไงถ่ายที่อื่นๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกกันเลยว่า วันนี้คือผมจะมาแกล้งพ่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแกล้งพ่อแบบสายชิวอ่ะผมจะแกล้งแบบเหมือนฝรั่งเขาแกล้งกันโดยการที่ใช้แบบเอาเมนทอสใส่โค้กนะครับผมแล้วก็เปิดพุ่งใส่หน้าพ่อแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพ่อจะทำอะไรผมกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยสวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญนะครับอุปกรณ์ที่สองก็คืออันนี้ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกล้งพ่อกันนะครับ สะใจเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยขั้นแรกนะครับ เปิดนี่ก่อน เปิดดังชี่เลยครับทุกคน หลังจากเราเปิดแล้วก็ ทุกคนเนี่ยเราก็อันนี้ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ห้ามทำลอกเลียนแบบนะครับผมถ้าเป็นเด็กๆนะฮะ อุ้ยทุกคนมันพุ่งแล้วอะครับ คือแบบเปียกหมดเลยครับทุกคน คือแบบสุดๆอะ อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรอ พ่อกินโค้กเปล่า อะไรกินโค้กเลย พ่อจะกินโค้กเปล่า พ่อ มานั่งมานั่ง พ่อไม่กินโค้กเหรอไอ้เป้าเป้าเป้าเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อตกลูก พ่อกินโค้กบอกเปิดโค้ก กินบอก ฮะ กินเลย เอ้าทำไมพ่อไม่กินอ่ะ เขาบอกอร่อยนะ เอ้าพ่อขำอะไร โอ้ยอย่าดึงโอ้ยพ่อกินโค้กดิอ่ะ ให้กิน
กินน้ำแดงครับ
ฮะ
กินน้ำแดงเลย
อ่ะ ให้กินแล้วไม่กินเป็นไง บอกแล้วให้กิน ก็ต้องบอกพ่อแล้วว่าให้กินไง
เราก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์เมื่อกี้มันแกล้งเราไว้เราก็จะ ต้องเอาคืนวันนี้เราต้องเอาคืน เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เราต้องเอาแบบคุ้มๆกันหน่อย จะเอามากๆดีไหมนะ ให้หัวงอกไปทั้งชาติเลย นี้เรามาดูกันนะ วิธี เราต้องทำอย่างนี้ ถ้ามียางสักนิดก็จะดีนะเนี่ย เราต้องให้ลมมันเยอะๆนิดนึงครับต้องเยอะๆนิดนึง มันถึงจะระเบิด เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปแกล้งมันเมื่อกี้มันแกล้งเราไว้ เราก็จะ ต้องเอาไม้สะสมดูมันนั่งดูมันนั่งมันแกล้งพ่อแล้วมันทำสบายใจดูมันทำนั่งงูงั้นเดี๋ยวพ่อจะเอาอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ไปแกล้งมัน แก้แค้นมันให้มันสะสมกับที่มัน
พ่อถ่ายอะไร
ทำเราไว้เมื่อกี้ วิดีโอ
ถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอะไร
เปล่าไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเรา
เอาดีๆ
นั่งทำอะไรอ่ะโอ้โหทำนั่งพิเทเลยโอ้โหภาพนี้น่าจะเก็บเอาไว้นะ ทีนี้ทุกคนมารอดูกันนะครับว่า เดี๋ยวจะไปแกล้งมันแล้วทีนี้ว่าจะดูที่ว่ามันจะโมโหไหม เวลามันแกล้งพ่อยังไม่โมโหมันเลยดูที่ว่าเวลามันจะโมโหไหมนะเดี๋ยวทุกคนตามไปดูครับ
เฮ้ยเล่นอะไรนี่ พ่อเล่นอะไร แล้วมาขำอะไรพ่อ โอ้อะไรของพ่อนี่ ดูนาฬิกาน้องพังหมดแล้วมั้ง โอ้พ่อเล่นอะไรเนี่ยพ่อเล่น
นี่รู้ใช่ไหมว่าเวลาแล้วแกล้งเขาแล้วมันจะเป็นยังไงมันเป็นยังไง
พ่อเล่นอะไรเอาอีแหมแกล้งแค่นี้โอ้อะไรของพ่อนี่ แต่มันเป็นแกล้งแค่เดียวเองแหม อะไร สักทีไหมสักทีไหม พอแล้วพ่อเล่นอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เล่นอะไรนี่ โอ้โห ทุกคนครับผมวันนี้นะครับผม EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคือบ้านนี้ครับทุกคนผมจะบอกเลยว่าอยู่ยากนะครับแกล้งกันไปแกล้งกันมาโดนกันเองครับอ่ะเอาเมื่อกี้เอาตามจริงเมื่อกี้ตอนพ่อปาน้องพ่อขำจริงๆใช่ป่ะ
ขำจริงๆก็ขำจริงๆ
แล้วตอนน้องล้มอ่ะ <laughs> อะไรครับผมทุกคนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับใช้เวลาว่างให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นประโยชน์นะครับดังนั้น วันนี้ไม่มีอะไรครับไปละบ๊ายบาย